Hello my friends, welcome to coffee and reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and I have a new suggestion. I learned that there is a Thai girl participating in MasterChef Australia and in this episode, in this video, we are gonna see her beautiful delicious food and she mixtures lots of culture in this food. Thai, Laos and Australia together. This is a salad uh, with her Isan skills, isan and Lao skills and with kangaroo meat from Australia. This is gonna be very interesting. We are gonna watch this video from Spy Channel YouTube channel. Thank you, my friends, for this share. And I'm so curious about this video. Let's start. What are you calling this number? Kangaroo love with soy cured egg yolk and pickled car color. And what are these little baddies over here? Though. So, those are toasted rice wafers. Like well i've never had kangaroo in my life okay master chef i, I think you've done yeah. a fantastic job i never ever thought i would have kangaroo as delicious as that really I, i've never ate kangaroo before actually i've never uh, seen a kangaroo before that very close m ม y b ี in ิ z c h ต I าร n t r อ m e m น e r ตอนที่แอดได้เห็นชื่อคลิปนี้ก็ต้องกลับมาอ่านอีกรอบหนึ่งว่าอ่านถูกหรือเปล่าว่าเอาจริงโจ้มาทำลาบได้ด้วยหรอ I it, like it, no, it, right? it cooked ซึ่งดูจาก r รีแอคชั่นของกรรมการก็น่าจะเป็นลาบสุดแสนอร่อย ที่สุดเท่าที่กรรมการจะเคยได้ลองริมรสโดยคลิปนี้มาจาก Master Chef Australia ียสรรสร้างเมนูโดยคุณแนทไทพันซึ่งแค่ทางรายการโพสคลิปดังกล่าวไม่กี่วันก็กวาดยอดวิวไปกว่า We have fallen in love with Nat's incredible dish so her name is Nat okay Nat from Thailand Nat for the win okay look at the comments go Nat stand proud okay Nat s kangaroo l a v e 3าล้านเจแสนวิวเรียกได้ว่าเป็นไวรัลสุดๆที่ออสเตรเลียกับเมนูลาบจิง้โดยคุณแนทไทยพันอายุ28ปีจากรัฐวิกตอเรีย มีอาชีพเป็นบาริสตา้าซึ่งคุณแนดเป็นหญิงสาวชาวไทยที่เกิดและเติบโตในออสเตรเลียและก็มีพ่อแม่ที่เปิดร้านอาหารไทยถึงแม้ว่าคุณแนดจะเติบโตที่ออสเตรเลียแต่ he, uh, he said v i c t o r y right when he was s p e a k i n g uh, the owner of his YouTube channel so this must be clear v i c t o r y I'm sure that all of these judges loved this food แต่การเติบโตก,ก็เติบโตมาแบบวัฒนธรรมไทยแบบเต็มๆและในรายการแข่งขัน Master Chef Australia เธอก็ถูกตีหน้าว่าเป็นภัยคุกคามกันเลยก็เนื่องจากว่าอาหารจานแรกของเธอที่เสิร์ฟให้กับกรรมการโดยมีทั้งเจมี่โอลิเวอร์กรรมการสุดโหดแต่กับต้องลงลักกับเมนูลาบจิงโจ้ของคุณแนดนี่แหละซึ่งเจมี่อลิเวอร์ได้เผยว่า ผมคิดว่าคุณเน็คุณสร้างสรรค์ผลงานอันสุดแสนวิเศษออกมากลิ่นรสชาติมันราวกับเป็นน้ําหอมผลงานสุดแสนปราณีตของคุณแถมมันยังทานง่ายไม่ขาดคิดเลยทีเดียวผมไม่คิดมาก่อนว่าจิงโจ้มันจะอร่อยได้ขนาดนี้เอ่อ is he uh, given information about the judges my friends i can't understand there is no translation but i think he is given information about this man t h e s e judges จากนั้นกรรมการผู้หญิงก็ยังได้เผยตอกย้มอีกว่านี่มันคืออาหารจานวิเศษที่สุดเท่าที่ฉันเคยกินมาในออสเตรเลียใน6กเดือนล่าสุดคุณผสมผสานวัฒนธรรมราวกับว่า จับวัฒนธรรมต่างๆมาแต่งงานกันและมันทำออกมาได้ดีสุดๆมันคืออาหารที่สวยที่สุดและมีมนต์เสน่ห์มากๆการจัดการกับจิงโจ้ช่างแสนวิเศษรสชาติบาลานซ์กันไปได้ด้วยดีและจากนั้นก็มีกรรมการอีกท่านหนึง่งได้เข้ามาบอกว่าเอาตรงๆนะผมคิดว่าคุณไม่รู้หรอกว่าคุณนั้นสุดยอดแค่ไหนคุณคือไผ่คุกคามที่แท้จริง ประมาณว่าคุณจะก่อให้เกิดความอันตรายต่อผู้เข้าแข่งขันคนอ,อื่นๆเพราะคุณมันสุดยอดเรียกได้ว่าเธอได้รับคำชมไปแบบเต็มๆจากทั้ง5ากรรมการแล้วเรามาอ่านความคิดเห็นของชาวออสซี่ว่าเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับอาหารจานนี้ลาบจิงโจ้ <You> uh, they <laughs> They finished everything in this fillet. Come on, it must be delicious. This is a good sign, right? The judges just finished this fillet. They, they ate everything. You excite us, Nat. That is a restaurant dish, and it's day one, and it combines so many great things about Australia. And you're one of them, so well done. <Love> ความคิดเห็นแรกที่บอกไว้ว่า c a n g a r o live that's something new incredible dish ลาบจิงโจ๊กนั่นเป็นสิ่งใหม่เป็นอาหารที่น่าเหลือเชื่อจริงๆและก็มีอีโมจิเลียปาก ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าคุณเรียกมันว่าอาหาร I was thinking the same. You call it a dish. That is a piece of artwork. I was thinking the same. It is looking like an art. That that plate is like an art. อันแต่แท้ที่จริงแล้วนั่นคืองานศินลปะ <c oughs> ความคิดเห็นต่อมาได้บอกง่ายๆสั้นๆว่า Stunning นั่นมันสุดยอดไปเลย ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่ามันดูน่าประทับใจเอามากๆความคิดเห็นของชาวออสซี่คนต่อมาได้บอกไว้ว่าเธอไม่เข้าใจหรอกว่าเธอนั้นเก่งแค่ไหนพร้อมกับรูปอิโมจิปรบมือรวัว ความคิดเห็นของชาวออสซี่คนต่อมาได้บอกไว้ว่านั่นสามารถเป็นอาหารราคาแพงดัดฟุลเป็น expensive restaurant dish the ingredients plus the time to make it and the skill wow <laughs> okay uh I don't know what is this sauce by the way maybe this is an orange sauce or maybe lemon sauce okay that's interesting <S ส่วนผสมเวลาทำและทักษะมันว้าวสุด,สด ความคิดเห็นของชาวออสซี่คนต่อมาได้บอกไว้ว่า mm hmm. แนทจะทำได้ดี mm hmm. เธอได้สร้างการผสมผสานส่วนผสมอันอัจฉริยะ mm hmm. ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่า actually uh, the comment says that your people in australia are very fortunate to have all of these different cultures fusing into fantastic dishes uh, actually uh, they are lucky to have this kind of different cultures people in their country uh, not australia's uh, own culture but Uh, this is their luck to have this kind of different cultures this kind of quality a people in their country this is important like t ความคิดเห็น <sk> ต่อมาจากชาวออสซี่เขาได้บอกไว้ว่ามันสวยเกินจะกินดูน่าเหลือเชื่อความคิดเห็นของชาวออสซี่คนต่อมาได้บอกไว้ว่าผมชอบกินลาบนะ ผมกินสิ่งนี้ไปเยอะมากๆตอนที่ผมอยู่เมืองไทยมา20ปีและขอปิดท้ายคอมเมนต์คนนี้เขาได้บอกไว้ว่าช่างเป็นอาหารจานที่ดูสวยงามจริงๆและเธอก็มีความสามารถสุดในการสร้างสรรค์มันขึ้นมาแม่จานนี้แอดก็ไม่คิดไม่ฝันหรอว่ามันจะมีลาบจิงโจ้ออกมาให้เราเห็น ดูจากจานแล้วเนี่ยคุณแดดก็สุดยอดจริงๆเลยแหละแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับเมนูลาบจิงโจอจากสาวคนนี้ที่ทำเอากรรมการทั้ง5คนหลงไหลในมน์เห์อาหารจารนนี้ก่อนจะจากกันไปถ้าชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิง่งเพื่อร,รับคลิปใหม่ด้วยนะขอขอบคุณเม้น1นึเม้นสองาประจำเจอกันคลิปหนะ้าสวัสดีครับสวัสดีครับโอเค so this is the end of the video my fans We watched Ned from Austra the the Master Chef Australia. The dish is looking so beautiful. It is looking like tasty. Okay, I have no idea about the taste. I have no idea about the dish, but it is looking like piece of art, and it is looking like beautiful. Thank you, my friends, for your suggestions. Thank you for let me know about this video, uh, about Spy Channel's video. Thank you, Spy Channel, for this video, and thank you, my friends, for watching it with me. Have a nice day. Take care of yourself. Good luck, Nets. I hope you can win this show, and let's see you in the next videos. Bye bye.